ยังต้องตามกันต่อค่ะกับดราม่าระอุหลังจากที่เมพรีมายาหรือเมพิชญ์นรี ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์ดังค่ะที่จู่ๆก็ออกมาโพสต์แชร์เรื่องราวที่เจ้าตัวถูกฮุบบริษัทที่สร้างมากับมือรายได้มหาศาลหลังจากฝากหุ้นไว้กับเพื่อนพี่หุ้นส่วนที่ร่วมก่อตั้งกันมาค่ะโดยเมพรีมายาแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังได้โพสต์เพจ Facebook ส่วนตัวแชร์ยับถูกฮุบธุรกิจโดยคนสนิทที่ไว้ใจหักหลังหลังเธอค่ะฝากหุ้นไว้ในชื่อของคนอื่นซึ่งเป็นหุ้นส่วนที่ร่วมก่อตั้งกันมาแต่กลับมาโดนฮุบธุรกิจซึ่งมีรายได้มหาศาลกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านต่อเดือนเลยล่ะค่ะซึ่งหลังจากเธอเจอปัญหาในชีวิตค่ะที่ส่งผลโดยตรงกับธุรกิจจึงต้องถอนตัวออกจากทุกบริษัทที่ถือหุ้นและฝากหุ้นไว้ในชื่อของคนที่เธอไว้ใจมากที่สุดทั้งเพื่อนพี่และหุ้นส่วนที่ก่อตั้งกันมาค่ะเพื่อให้กิจการดำเนินต่อไปได้และหลังจากธุรกิจดำเนินต่อไปเมย์ยังคง support ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่กลับถูกบอกให้เงียบไม่ให้ออกหน้าทั้งที่เป็นคนทำคอนเทนต์เป็นคนโปรโมทจนวันที่จะกลับมาถือหุ้นเหมือนเดิมกลับถูกยื่นเงื่อนไขมากมายใส่หน้าและสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจริงค่ะบริษัทที่สร้างมากับมือถูกฮุบไป ก่อนที่เพจอรรถรสค่ะก็ได้ออกมาขยี้ประเด็นนี้แล้วก็ยังมีการบอกใบ้ค่ะว่าคนคนนั้นที่เชื่อว่าถูกกล่าวหาในเรื่องนี้มีผู้ติดตามบน TikTok กว่าสองล้านและพอย้อนกลับไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้ค่ะเมพรีมายาออกมาโพสต์แฉถูกฮุบธุรกิจเธอเองก็เคยออกมาโพสต์ตัดพ้อค่ะว่ามันเหมือนถูกขโมยทั้งแรงกายและหัวใจไปในคราวเดียวการหักหลังไม่ใช่แค่การทำธุรกิจแต่ใครจะคิดว่าคนที่เดินเคียงข้างกลับเป็นคนที่แทงข้างหลังแรงที่สุดถ้าชีวิตตอนนี้ไม่มีลูกสองคนอยู่ในชีวิตเมย์คงไม่มีเรื่องราวที่เป็นความสุขเลยสักนิดเดียว ตลอดชีวิตการทำธุรกิจของเมย์เมย์ไว้ใจแต่ความไว้ใจไม่คู่ควรกับคนที่เลือกทรยศที่ผ่านมาเมย์ใจเย็นรอให้เวลาเป็นผู้พิพากษาให้ความจริงเป็นผู้ตัดสินและเชื่อว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดแต่มันคือบทเรียนราคาแพงถ้าเธอคิดว่าการแทงข้างหลังครั้งนี้จะทำให้เธอเดินต่อได้อย่างสะดวกสบายบอกเลยว่าเธอพลาดถ้าเมย์พร้อมเมย์จะเล่าให้ทุกคนฟังนะทั้งนี้ค่ะดูเหมือนเรื่องราวยิ่งบานปลายค่ะเมื่อบิ๊กซึ่งเป็นน้องชายของเมพรีมายาได้แชร์โพสต์พี่สาวพร้อมใบ้เป็นนัยในคอมเมนต์เขียนว่าไม่ซ้ายไม่ขวาทางด้านของคุณย่าหรือว่าคุณแม่ของสามีของเมพรีมายาค่ะก็แชร์โพสต์ข่าวจากเพจอรรถรสพร้อมเขียนแคปชั่นค่ะว่าก่อนหน้าที่แม่จะรู้เรื่องจากลูกแม่ก็เป็น เอฟ ซี ของหมอคนนั้นนะเสียใจเลย จากเรื่องนี้เองค่ะทางเพจอรรถรสก็ไม่ไหวออกมาขยี้แบบละเอียดยิบ อีกทางยังได้แคปข้อความจากทางของคุณย่าหรือคุณแม่สามีของสาวเมย์ค่ะ ซึ่งก็ได้ออกมาใบ้เพิ่มเติมค่ะว่าแต่คนที่ร้ายกว่าไม่ได้เป็นหมอค่ะ พร้อมอยากทิ้งบอมเอาไว้ด้วยค่ะว่า และประเด็นคือต่างฝ่ายก็ต่างมี เอฟ ซี เยอะอยู่นะ งานนี้เดือดยังไม่จบนะคะ เพราะเพจอรรถรสเนี่ยยังออกมาเปิดประเด็นต่ออีกค่ะว่า แต่อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือมีคนมาคอมเมนต์ในเพจอรรถรสตนนั้นซื้อคอร์สเป็นหมื่นแต่ได้ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก่อนคลินิกเปลี่ยนชื่อพอจะใช้บริการกลับพบว่าคลินิกเปลี่ยนชื่อไม่มีประวัติคอร์สหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่สรปุกค่ะจะเข้ามาโผล่คอมเมนต์ชวนสะดุ้งค่ะว่า รอฟังความอีกข้างจากหมอเลยน่าจะแซ่บจากเมนนี้ค่ะทางเพจอรรถรสก็ตอบกลับว่าใช่เลยงานนี้แต่ละฝ่าย เอฟ ซี เพียบต้องรอดูข่าวโตหลักฐานกัน งานนี้ค่ะก็ทำเอาแฟนๆเดากันไปต่างๆนานาค่ะว่าเมพรีมายาหมายถึงใครกันแน่และเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงไปขุดคุยว่าใครบ้างที่เคยเป็นหุ้นส่วนคลินิก ประกอบกับคำใบ้ที่คนในครอบครัวเมพรีมายาออกมาใบ้ที่บอกว่าไม่ซ้ายก็ขวาและคนที่ร้ายกว่าไม่ได้เป็นหมอไว้คิดกันว่าเป็นใครกันคะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดเนี่ยเมพรีมายาค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยบอกว่าคลินิกที่ทุกคนเห็นสองชื่อจริงๆแล้วคือคลินิกเดียวกันเป็นบริษัทที่เมย์เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแต่มีการเปลี่ยนชื่อและรีแบรนด์เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดและให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ด้วยดีอันนี้เนื่องมาจากรายสิทธิ์ของเมย์ในตอนนั้นโดยยังเป็นบริษัทเดิมหลังจากรีแบรนด์ในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะเมย์ในฐานะผู้ถือหุ้นได้พยายามขอตรวจสอบเอกสารทางบัญชีและการเงินของบริษัทตามสิทธิ์แต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือทำให้เมย์ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของบริษัทที่ตนเองร่วมสร้างขึ้นมาได้เมื่อเมย์แจ้งความประสงค์ขอกลับเข้าถือหุ้นตามเดิมกลับได้รับข้อเสนอเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ต้องให้บุคคลอื่นถือหุ้นแทนโดยไม่สามารถออกหน้าได้ สอง หากบริหารต่อจะได้หุ้นคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะสาขาเดิมแต่ไม่สามารถออกหน้าได้และไม่นับรวมสาขาใหม่ในอนาคต สาม หากไม่บริหารต่อสัดส่วนหุ้นจะเหลือเพียง สิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยได้ทุกสาขาแต่ไม่สามารถออกหน้าได้จากเงื่อนไขดังกล่าวทำให้สิทธิในการถือหุ้นของเมย์เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นที่เมย์ในฐานะผู้ถือหุ้นและผู้ร่วมก่อตั้งกำลังขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินของบริษัท สิ่งที่เล่ามานี้เป็นเพียงมุมมองและประสบการณ์ส่วนตัวของเมย์ซึ่งอยู่ระหว่างการขอความชัดเจนทางกฎหมายและข้อเท็จจริง เมย์เพียงอยากเล่าเรื่องราวในมุมของเมย์และตั้งคำถามถึงหลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใสในการทำธุรกิจร่วมกับ partner ว่าควรเป็นอย่างไรเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึงผู้หญิงคนนี้ นี่จะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในการเติบโตของเมย์ที่จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะเธอยังวงเล็บใต้โพสต์ด้วยค่ะว่า รายละเอียดเพิ่มเติมเมย์ขอแปะไว้ในคอมเมนต์ โดยเมพรีมายาค่ะได้คอมเมนต์ต่อค่ะว่าตั้งแต่วันที่ หก กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน บัญชีผู้ใช้งานของเมย์และผู้ที่ให้ถือหุ้นแทนเมย์ไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มสื่อสารสำคัญของบริษัทได้อีกต่อไป เช่นกลุ่มบริษัทกลุ่มบัญชี การเงินต่างๆ และโชว์ภาพแชทถูกเด้งพร้อมข้อความบนภาพว่าเด้งออกจากทุกกลุ่มสำคัญและหยุดเคลื่อนไหวกลุ่มอื่นๆ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ต่อรัวๆเลยทีเดียวอาทิ หากใครมีหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโอนที่ไม่ใช่บริษัท ดี เอ็ม ที สามารถส่งให้เมย์เพิ่มเติมได้ เพราะที่ผ่านมาเมย์ไม่รู้เลยว่าระหว่างดำเนินกิจการเงินถูกกระจายไปที่ไหนบ้าง เดือนหนึ่งรายได้มากถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้าน ตัวเลขที่เมย์เห็นล่าสุด ก่อนที่จะถูกเตะออกจากทุกกลุ่มทุกช่องทาง สิงหาถ้าจำไม่ผิดก็เกือบ ห้าสิบ ล้าน และไม่รวมสาขาที่เพิ่มมาอีกหลายสาขาตอนนี้เมย์ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับบริษัทที่สร้างมาสิ่งที่บาดลึกและทรมานยิ่งกว่าก็คือการถูกทำให้ไร้เสียงในงานที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหน้าที่ของเราจากที่เคยเป็นคนลงแรงทุกขั้นตอนกลับถูกตัดสิทธิ์ไม่มีตัวตน ไม่ให้มีส่วนร่วมเมย์ยอมจำนน ไม่ใช่เพราะอยากยอม แต่เพราะไม่อยากให้ธุรกิจที่เราสร้างมาเสียหายไปมากกว่านี้ ทั้งยังรู้ดีว่าตอนนั้น ชื่อเสียงของเรากำลังถูกมองในแง่ร้าย เมย์เชื่อเขาทุกคำ ปล่อยให้เขาชี้ทางทุกอย่างความไว้ใจที่เราและเขารวมสร้างกันมาตั้งแต่ศูนย์ คงจะไม่ย้อนกลับมาทำร้ายเราในวันหนึ่ง ไม่คิดเลยจริงๆค่ะ ว่าตัวเองจะได้นับบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่นี้มันแตกสลายไปหมด นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีชาวเน็ตรายหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าตอนนั้นเต็มที่มากๆ คอนเทนต์ฉ่ำๆเลย ซึ่งเมพรีมายาก็ได้ตอบคอมเมนต์นี้เพียงสั้นๆค่ะว่าไม่คิดจริงๆว่าจะมีวันนี้ และเมื่อทางฝั่งของเมพรีมายาออกมาโพสต์ทางด้านของคลินิก DermatigeAesthetics ก็ออกแถลงการสวนกลับทันทีค่ะว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางโซเชียลมีเดียคลินิกจึงขอแถลงการณ์ณวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมแนบแถลงการณ์ฉบับลายลักษณ์อักษรที่ปรากฏนี้ แถลงการณ์ชี้แจงความจริงจากกรณีพาดพิงทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆของบุคคล อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง ซึ่งสร้างผลกระทบให้เกิดความเข้าใจผิดบิดเบือนความจริงทำให้ทางคลินิก DermatigeAesthetics เสียหาย โดยอยู่ระหว่างดำเนินคดีอาญาและอื่นๆ ซึ่งศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้อง คดีมีมูลไปแล้วหนึ่งคดี จากการกระทำที่ทำให้เกิดความเสียหายก่อนนี้ แต่กลับให้ข้อมูลเท็จบิดเบือนทำให้แบรนด์คลินิกตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้อง และบริษัทเดือดร้อนเสียหายอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย มุ่งหมายหาประโยชน์มิชอบจากการกระทำดังกล่าว จึงขอออกแถลงการเพื่อยืนยันปฏิเสธข้อมูลเท็จดังกล่าวทั้งสิ้น พร้อมขอชี้แจงความบริสุทธิ์ในครั้งนี้ เนื่องจากช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะยังเป็นแบรนด์คลินิกเดิมนั้น บุคคลดังกล่าวซึ่งร่วมก่อตั้งนั้นเกิดปัญหาจากปัญหาส่วนตัวของบุคคลดังกล่าวเอง จนเป็นข่าวเสียหายของบุคคลนั้น ซึ่งสามารถตรวจสอบข่าวได้ตามที่ปรากฏทางโซเชียลมีเดียต่างๆ จากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะมีผู้คนต่างๆเข้าใจผิดทำให้ยอดขายตกลูกค้าไม่มาใช้บริการ เนื่องจากความเสื่อมเสียชื่อเสียงดังกล่าวของบุคคลดังกล่าว ซึ่งส่งผลชัดเจนในสาขาที่เกิดขึ้นทำให้ยอดตกต่ำรายได้หดหายเงินไม่พอกับค่าใช้ต่างๆ จนสุดท้ายต้องปิดกิจการสาขาบางสาขา ต่อมาบุคคลดังกล่าวจึงเสนอขายหุ้นให้ทั้งหมดผู้ถือหุ้นที่เหลือพร้อมทั้งลาออกจากการเป็นกรรมการในขณะประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นนั้นซึ่งขณะนั้นบริษัทและกิจการไม่ได้มีผลประกอบการที่ดีนักตลอดจนเกิดสภาวะปัญหาต่างๆตามที่เรียนข้างต้นจึงยุติกิจการ Primaya คลินิกแบรนด์คลินิกเดิมซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากทางหน่วยงานราชการต่างๆโดยผู้ถือหุ้นและกรรมการเดิมที่ซื้อหุ้นจากบุคคลนั้นแล้วจึงรีบเข้าแก้วิกฤตปัญหาก่อตั้งสร้างแบรนด์ใหม่ในนามแบรนด์คลินิก DermatigeAesthetics จนถึงปัจจุบันและมีบริษัทที่เกี่ยวข้องกิจการเครือร่วมพันธมิตรธุรกิจดูแลแบรนด์ดังกล่าวร่วมกันเพื่อดูแลลูกค้าในแต่ละสาขาโดยไม่มีบุคคลดังกล่าวร่วมก่อตั้งหรือแก้ไขเผชิญวิกฤตปัญหาตลอดจนไม่ได้ร่วมบริหารแต่อย่างใดนอกจากนี้บุคคลดังกล่าวได้พยายามกระทำการให้ทางแบรนด์คลินิกรวมถึงผู้เกี่ยวข้องตลอดจนทีมบริหารเดือดร้อนเสียหายหลายครั้งรวมถึงแจ้งเท็จต่อพนักงานสอบสวนซึ่งได้มีการเข้าชี้แจงพร้อมพยานหลักฐานแล้วตลอดจนต่อมาถูกกระทำการต่างๆหลายครั้งให้ได้รับความเสียหายอย่างมากจนไม่อาจวางเฉยได้จึงฟ้องคดีต่อศาลตามที่แถลงการข้างต้นและได้รับความเมตตาสถิตซึ่งความยุติธรรมในชั้นไต่สวนมูลฟ้องมีคำสั่งประทับรับฟ้องขณะนี้มีผลออกมาแล้วหนึ่งคดีให้มีคำสั่งประทับรับฟ้องเนื่องจากเป็นคดีความระหว่างกันในขณะนี้จึงไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลต่างๆทั้งหมดได้เนื่องจากจะเป็นการก้าวล่วงและไม่เหมาะสมเนื่องจากอยู่ระหว่างดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมในหลายๆคดีดังนี้จึงขอแถลงการเพื่อชี้แจงป้องกันความเสียหายซึ่งอาจเกิดขึ้นลุกลามจากความเท็จที่บิดเบือนทั้งสิ้นรวมถึงหลักฐานเอกสารต่างๆที่บุคคลดังกล่าวนำสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกทั้งหลักฐานที่อ้างว่าเป็นเอกสารคลินิกก็ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นและแตกต่างกับเอกสารฉบับจริงรวมถึงที่นำส่งศาลในการสืบพยานในชั้นไต่สวนมูลฟ้องอย่างเป็นพิรุธทางคลินิกเขายืนยันว่าบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลินิกแต่อย่างใดและเหตุที่ออกแถลงการเบื้องต้นนี้เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์พร้อมย้ำเตือนไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือหลงเชื่อข้อมูลเท็จดังกล่าวในการนี้ขอสงวนสิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อความเสียหายอันพึงมีทั้งสิ้นทั้งปวงและขอความเห็นใจอย่าฟังความข้างเดียวพร้อมทั้งข้อมูลตรวจสอบที่อ้างถึงตามแถลงการนี้นั้นประชาชนทั่วไปสามารถตรวจสอบได้ต่างกับที่ปรากฏอ้างฝ่ายเดียวที่อยู่ในโซเชียลขณะนี้ทางคลินิกหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเข้าใจในมุมมองของทุกฝ่ายและรับข้อมูลอย่างมีสติเพื่อไม่ตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่ประสงค์ดีพร้อมขอฝากข้อคิดที่ยึดถือมั่นของคลินิกต่อเหตุการณ์นี้ในเรื่องของความจริงคือความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ และล่าสุดของล่าสุดหมอกลางหุ้นส่วนอีกคนของ DermatigeAesthetics ก็ได้ออกมาแชร์โพสต์ของคลินิกพร้อมแคปชั่นว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจทั้งกับทีมงานคนไข้และ เอฟ ซี พี่หมอเองก็ตกใจ และไม่เคยนิ่งนอนใจเลย ที่ผ่านมาพี่หมอและทุกคนรวมถึงทีมงานสร้างแบรนด์ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ แต่ถูกกระทำหลายครั้งท้อแท้ฝืนทั้งงานทั้งน้ำตามากมาย จนต้องขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่ต้องมาเจอวิธีการแบบนี้หวังว่าทุกคนจะรับฟังด้วยใจเป็นธรรมนะครับ ตอนนี้สู้มากๆเพื่อน้องๆในบริษัทพี่หมอทุกคนซึ่งตอนนี้ค่ะทั้งสองก็ต่างมีเอกสารแถลงการของตนเองใครถูกใครผิด คงต้องรอหลักฐานและกระบวนการยุติธรรมตัดสินค่ะ งานนี้ต้องจับตาต่อไปบอกเลยค่ะว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย